พลิกชีวิตจากเด็กปั๊มสู่สตรีข้ามเพศพันล้าน แอนจักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดิ์ ชีวิตลิขิตเอง เปิดประวัติชีวิตของแอนจักรพงษ์ผู้หญิงข้ามเพศพันล้านอันดับหนึ่งในเอเชีย ซึ่งความสำเร็จและความสวย เธอสร้างมาด้วยมือของตัวเองล้วนๆ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าช่วงนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักสาวสวยที่หลายๆ คนเรียกขานเธอว่า แอน jkn หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของแอนจักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดิ์ จากอดีตเป็นอาตี๋ลูกคนโตแห่งศูนย์เช่าวิดีโอ แต่ปัจจุบันเธอเป็นนักค้าคอนเทนต์อันดับหนึ่งของประเทศไทย คุณแอนเล่าว่าก่อนวัย 20 ปีไม่มีเงินติดตัวสักบาท แค่เพียงปีเดียวมีเงินเก็บ 10 ล้านในวัย 21 ปี และอีกชั่วเวลาไม่ถึง 20 ปี เธอเป็นเจ้าของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ มูลค่ากว่า 5,000 ล้านบาท และได้รับการยกย่องให้เป็น Asia Media Woman of the Year 2019 สาขา Media Award จากคอนเทนต์เอเชียสิงคโปร์ แต่ก่อนใครๆก็เรียกว่าแอนดู ตอนนี้กรุณาเรียกเธอว่าแอน ซึ่งประกาศว่าตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจ จะไม่ยอมทิ้งชื่อจักรพงษ์โดยเด็ดขาด ร่างของผู้ชายคนนั้นให้ทุกอย่างที่เรามีในทุกวันนี้ และวันนี้เธอกลายเป็นผู้หญิงข้ามเพศพันล้านอันดับหนึ่งในเอเชีย ซึ่งความสำเร็จและความสวยเธอสร้างมาด้วยมือของตัวเองล้วนๆ หลายปีที่ผ่านมาชื่อของบริษัท jkn Global Media จำกัดมหาชนผงาดขึ้นมาเป็นที่รู้จักก็ด้วยความสำเร็จมหาศาลของสารพัดคอนเทนต์ที่เธอคว้าลิขสิทธิ์มาฉายในประเทศไทย เชื่อแน่ว่าคุณต้องเคยผ่านตากับซีรีส์เรื่องดังอย่าง CSI The Walking Dead นาคิน และสีดาราม ศึกรักมหาลงกา ทีวีดิจิตอลทุกช่องวิ่งมาหาคอนเทนต์จากเรา ผู้จุดกระแสภารตะฟีเวอร์ในประเทศไทยกล่าว ก่อนจะเล่าถึงอดีตในวันที่เธอเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาโอกาสอุตลุดฝุ่นตลบว่า มาจากแรงกดดันที่กลับกลายมาเป็นแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ ชีวิตฉันต้องต่อสู้นะคะ เป็นคนไม่มีนามสกุลติดตัว ไม่ได้เป็นใครมาจากไหน ไม่มีมรดกเจ้าคุณปู่ หาทุกอย่างมาด้วยสองมือสองขากับสมอง ที่รู้ว่าตัวเองเกิดผิดร่าง มันเลยผลักดันว่าฉันจะสร้างทุกอย่างเอง ฉันจะประสบความสำเร็จให้ได้ CEO หญิงวัย 40 กะรัตกล่าวถึงแรงบันดาลใจแห่งชีวิต และในวันที่คุณแอนอ่านเจอเรื่องราวของโอปป้าวินฟรี พิธีกรหญิงผิวสีอันดับหนึ่งของโลก เธอปักใจว่ายังไงชีวิตนี้จะเอาดีแบบโอปป้าให้ได้ เธอขอพ่อแม่ไปเรียนต่างประเทศ เพราะหากอยู่ที่เมืองไทยต่อไป รั้งแต่จะย่ำอยู่กับที่เดิม แต่พ่อแม่กลัวเราจะใจแตกไปเป็นตุ๊ดที่นู่น เลยไม่ให้ไป วันหนึ่ง กลับจากโรงเรียน ลูกชายคนโตนำใบลาออกที่โรงเรียนอนุมัติแล้วมาให้พ่อแม่ มี2ทางเลือกเท่านั้น 1. เลิกเรียนไปเลย 2. ให้เราไปเรียนเมืองนอก นั่นคือวันที่คุณแอนได้ไปเรียนต่อสมใจ ในคณะรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศที่ Bond University และเริ่มต้นชีวิตเด็กปั๊มที่ออสเตรเลีย แรงกดดันที่กลายเป็นแรงผลักดัน สิ่งแรกที่เราทำตอนไปถึงซิดนีย์คือถามคนแถวนั้นว่า ย่านคนรวยอยู่ที่ไหน จะไปตรงนั้น เมื่อได้คำตอบว่าโรดเบย์เธอเดินเตร่สมัครงานจนไปจบที่ปั๊มน้ำมันคาวเทค เจ้าของให้ทดลองทำงานก่อน เราตั้งใจทำเต็มที่ขยันทำทุกอย่าง อยู่ที่ปั๊มตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนเที่ยงคืน เขาถามว่าไม่กลับบ้านหรอ เราบอกว่าบ้านเราอยู่เมืองไทยไม่กลับหรอก เขาเลยบอกว่า you get a job come back tomorrow เงินค่าแรงทำให้เธอซื้อรถได้ภายใน 6 เดือน และส่งตัวเองเรียนจบภายใน 2 ปี เธอเอาแต่เรียน ทำงาน และดูรายการโอปป้าวินฟรี จนหายอยากตลอดเวลาที่อยู่ออสเตรเลีย ไม่ทันจะได้หยุดพักเมื่อนักเรียนนอกหมาดๆกลับมาถึงเมืองไทย ก็เดินหน้าติดต่อสถานีโทรทัศน์ BBC เพื่อขอซื้อลิขสิทธิ์รายการ Walking with Dinosaurs มาลงม้วนวิดีโอทันที ไม่มีเงินซื้อหนังซื้อละครฝรั่งอย่างสหมงคลฟิล์ม หรือนนทนันเลยซื้อสารคดี อีกครั้งที่เธอคิดต่างแต่ปรากฏว่าวิดีโอขายไม่ออก นั่งกลุ้มนอนไม่หลับ คืนนั้นเปิดทีวีไปเจอรายการทีวีไดเรกคุณแอนนำวิดีโอสารคดีไปขายในรายการนั้น ลงเอยว่าขายได้ถึง1 ล้านม้วน เด็กอายุ 20 ปี เก็บเงิน 10 ล้านในเวลาแค่ปีเดียว คนอื่นเขายังเรียนไม่จบกันเลย แต่เราเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว เธอบอกอย่างภาคภูมิใจ ไม่เคยกลัวความล้มเหลวเลยค่ะ มันต้องล้มอยู่แล้วนะคะทำบริษัท แต่ถ้ากลัวความลำบากอย่าเป็นมนุษย์ ถ้าแบตเตอรี่คุณยังไม่หมด คือยังมีลมหายใจอยู่ คุณ retire ไม่ได้ เรามองว่าทุกสิ่งที่เข้ามาคือบทเรียนและต้นทุนชีวิต อย่าคิดอะไรหน่อมแนมว่าเห็นความสำเร็จอยู่ข้างหน้าแล้วจะวิ่งไปคว้ามาเลย มันจะไม่มีอะไรเข้ามาระหว่างทางเลย เป็นไปไม่ได้ ยิ่งหลบหลีกปัญหาจะยิ่งกลายเป็นคนไม่ฉลาดค่ะ ต้องสู้ค่ะ ฉันคือผู้หญิงข้ามเพศ ตอนอายุ 35 เราเดินไปบอกพ่อแม่ว่า ลูกคนนี้คือผู้หญิง ฟ้าผ่ากลางใจคนที่เธอรักที่สุดในชีวิต แต่ก็ต้องตัดใจทำ เรารู้ว่าเราต้องแปลงเพศแน่นอน ถึงเวลาแล้ว เราประสบความสำเร็จขนาดนี้ โตจนไม่รู้อายุเท่าไหร่แล้ว ไม่เคยมีแฟน และรู้ว่าชอบผู้ชายแท้ แต่ด้วยร่างกายที่ไม่จูนกับจิตใจเลยมีไม่ได้ เราไม่อยากหลอกเขา เราไม่ใช่ตุ๊ด เกย์ เลสเบี้ยน หรือไบเซ็กชวล ซึ่งนั่นคือ LGBT ซึ่งเป็นรสนิยมทางเพศ เขาไม่ต้องการเปลี่ยนร่าง ไม่ต้องการเปลี่ยนคำนำหน้า แต่สิ่งที่เราเป็นคือ physical disorder เกิดผิดร่าง เป็น trans woman คือผู้หญิงที่อยู่ในร่างผู้ชาย พอบอกไป พ่อก็ปิดทีวี แล้วหันมาถามว่า ที่พูดมาแน่ใจหรือเปล่า เราบอกว่าแน่ใจ พ่อก็เลยบอกว่า งั้นก็เป็นลูกสาว และเป็นลูกที่ดีของพ่อต่อไปสิ เราน้ำตาไหล นึกไม่ถึงว่าพ่อจะเข้าใจได้ขนาดนี้ เขาคงเห็นเราเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่กล้าพูด เป็นพ่อแม่ย่อมต้องรู้ แต่แอบมีหวังในใจว่าถ้าไม่ใช่ก็คงดี เราโตมาจนอายุตั้ง 35 แล้ว ท่านเห็นว่าเราทำตัวดี รักและกตัญญูมาโดยตลอด ถ้าลูกจะเป็นจริงๆ ก็ต้องยินดีและรักลูกต่อไป แต่คุณแม่รับไม่ได้เลย เขารักแรงกว่าคุณพ่อ แต่รักมากนัก รักมักทำลาย เพราะนี่คือลูกชายคนโตของบ้าน แล้วพ่อกับแม่ก็หย่ากันไปตั้งนานแล้ว แต่ยังอยู่บ้านเดียวกัน ถ้าเขาสูญเสียลูกชายคนนี้เท่ากับชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดของเขามันไร้ความหมาย อาณาจักรของจักรพงษ์ ที่ดินที่เคยเป็นไร่นา วันนี้กลายเป็นอาณาจักรที่มีคฤหาสน์8หลังของคนในครอบครัวและตัวเอง ซึ่งเต็มไปด้วยงานศิลปะจากอินเดียราวกับพิพิธภัณฑ์ ทั้งยังเป็นที่ตั้งของบริษัทกว่า 10 แห่งในอาณาจักร jkn Global Media มหาชน เจ้าแม่โปรเจกต์ไม่เคยหยุดเดินหน้า เธอกำลังสร้าง River King บนพื้นที่ 15 ไร่ ริมถนนบรมราชชนนี ที่ไม่ใช่คอมมูนิตี้มอลล์ธรรมดา แต่เธอวาดหวังไว้ว่าที่นี่จะเป็นศูนย์กลางการพัฒนาคอนเทนต์ระดับประเทศ ซึ่งเธอบอกว่าทั้งหมดนี้คือการทำในสิ่งที่รัก และรักในสิ่งที่ทำ การทำงานด้วยแรงบันดาลใจ คือการที่ตัวเราโฟกัสอยู่กับคุณภาพของสิ่งที่ทำ เพราะเรามี passion อยากทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด แล้วคุณภาพของตัวคุณ ของผลิตภัณฑ์ หรือบริการ คนจะมาแย่งซื้อ แย่งกันจับจ่าย นี่คือเคล็ดลับความสำเร็จ แต่ถ้าคุณทำด้วยแรงจูงใจ คือการเอาใจไปจดจ่อที่เงินและผลประโยชน์ เช่น เรียนอะไรก็ได้ ขอให้สอบติด เข้าไปให้ได้ก่อน เรียนจบแล้วทำงานอะไรก็ได้ ขอให้ได้งานทำก็พอ ใครให้ได้มากกว่าก็พร้อมลาออกได้ทุกเมื่อ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะแก่และจนไปเรื่อยๆ ดังนั้นทำงานด้วยแรงบันดาลใจ อย่าทำเพราะแรงจูงใจ เรื่องแบบนี้เราไม่เคยเรียนจากที่ไหน มันเกิดจากจิตใต้สำนึกที่ถูกกดดันมาเรื่อยๆ จนเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันว่าต้องประสบความสำเร็จให้ได้ และเราเป็นคนอ่านหนังสือเยอะมากๆ จนคนตกใจ สุดท้ายตกผลึกได้ด้วยตัวเองว่า ทำดีมีคุณภาพไว้ก่อน เดี๋ยวคนมองเห็นเอง มรดกชีวิต Lucky in Game and Lucky in Love เธอไม่หยุดแค่ตัวเอง จึงเป็นตัวตั้งตัวตี ก่อตั้งมูลนิธิข้ามเพศบันดาลใจ เดินหน้าผลักดันกฎหมายเพื่อสิทธิคนข้ามเพศ เปลี่ยนเพศต้องเปลี่ยนคำนำหน้า เพื่อให้ได้สิทธิ หน้าที่ ความรับผิดชอบทางกฎหมายให้เป็นไปตามเพศสภาพ ตอนนี้มี 80 ประเทศทั่วโลกผ่านกฎหมาย ให้ผู้หญิงข้ามเพศใช้คำนำหน้าว่านางสาวได้แล้ว ประเทศที่ 81 ต้องเป็นประเทศไทยค่ะ ดิฉันประสบความสำเร็จพันล้านก่อน แล้วค่อยแปลงเพศนะคะ เราจะไม่แปลงก่อน เพราะหน้าที่ต้องมาก่อนสิทธิ คือต้องทำเพื่อส่วนรวมก่อน ทำให้บริษัทไปแตะพันล้าน เข้าตลาดหลักทรัพย์ ประสบความสำเร็จให้คนยอมรับก่อน ทีนี้เวลาเราพูดอะไร คนก็จะฟัง เพราะเราเป็นซัมวัน แต่ถ้าเราไปแปลงก่อน แล้วมาเรียกร้องว่า ฉันเป็นผู้หญิง ฉันอยากได้โน่นได้นี่ ใครจะฟัง คนชอบถามว่าเราเกิดมาเป็นคนข้ามเพศ เสียใจไหม เราตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่า ดีใจที่สุด เกิดอีกกี่ชาติก็ขอเป็นคนข้ามเพศ เราเลยไม่คิดจะเปลี่ยนเสียง ไม่เปลี่ยนชื่อจักรพงษ์ เพราะร่างกายของผู้ชายคนนั้นให้สติ ให้ความฉลาด ให้ความแข็งแกร่ง อดทน ให้แรงบันดาลใจ ให้ทุกๆอย่างแก่เรา เราเป็นคนกตัญญูคนนะคะ เราไม่สามารถลืมบุญคุณของเขาได้ วันนี้เราเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว ต่อไปจะได้นางสาว เราก็จะเป็นนางสาวจักรพงษ์ที่มีเสียงเป็นผู้ชายต่อไป
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ